ผู้ใหญ่บ้านเผยสาเหตุเที่ยวบาร์เกย์ 1 คืน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊ก ธิติวุฒิ วารุณ อดีตสามีของแพรวพราวแสงทอง ซึ่งหลังจากที่ออกมายุติความสัมพันธ์สามีภรรยาที่เหลือไว้แค่หน้าที่ของพ่อและแม่ที่ดีของลูกน้อยทั้งสอง น้องนาริตะและน้องโตเกียว ปิดตำนานรักร้าวที่สังคมออนไลน์ได้พูดกันถึง และมีอีกประเด็นสงสัยที่บอกว่ามีลูกและภรรยาแล้วแต่ทำไมไปเที่ยวบาร์เกย์ซึ่งเป็นอีกเหตุผลที่ทุกคนถามว่าเจ้าตัวนั้นเป็นหรือเปล่า ด้านบิ๊กนั้นได้ออกมาเปิดใจให้ชาวเน็ตรู้ และว่าไปเที่ยวหนึ่งคืนนั้นหมดไปกี่บาท และบิ๊กได้ตอบว่าตนเองนั้นไม่ได้เป็นเกย์แต่ไปจริงพาเพื่อนและลูกน้องไป ซึ่งการไปแต่ละครั้งนั้นจ่ายเงินกว่า 3-4 หมื่นบาท พร้อมให้เหตุผลว่ามีแต่ลูกน้องเป็นกระเทย เวลาพาไปเที่ยวก็จ่ายเงินให้ บอกว่าเลือกใครก็เอาเลย เดี๋ยวจ่ายให้ อยากให้ลูกน้องเรามีความสุข เราไปจอยๆสนุกๆเป็นหัวหน้าที่พาลูกน้องไปเที่ยว ซึ่งการยุติความสัมพันธ์กับภรรยานั้น ตนเองก็ไม่ได้เอาอะไร พร้อมยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับลูกทั้งสอง แต่ตอนนี้ทุกคนก็ยังช่วยกันดูแลลูกสลับกันไปมา ต่างคนต่างช่วยเหลือกันในฐานะพ่อกับแม่ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้โฟกัสอะไร โฟกัสงานอย่างเดียว พร้อมเล่าเส้นทางชีวิตว่าเคยสู้ชีวิตและลำบากมามาก เมื่อครั้งอายุ 15 เมื่อ 8 ปีที่แล้วที่ประเทศฟินแลนด์ไปเรียนหนังสือ อยู่กับคุณแม่เก็บเห็ดเก็บเบอร์รี่ขาย เหนื่อยมาก ก่อนที่จะเริ่มทำคอนเทนต์ และมีคนตั้งฉายาให้เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และตนเองนั้นก็สู้มาจนประสบความสำเร็จสามารถเปิดค่ายเพลงของตัวเอง และมีทรัพย์สินหลักร้อยล้าน